อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับงวดใหม่นะลอตเตอรี่ไทย ปักหลักหน่วยล่างเก่านะบางคนอาจจะคิดว่า โอ้ยหายไปไหนคิดถึงเหลือเกินนะอันนี้ก็พูดเอานะคะ <laughs> บางคนก็จะบอกว่ามาทำไมวะไง <laughs> อ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราอยู่ใน channel ของเราในพื้นที่ของเรานะเพราะว่าเราไม่ได้ไปแบบว่าให้ให้เชิญชวนให้ใครมาดูถ้าใครมาดูก็คือเป็นความสมัครใจของแต่ละท่านที่เข้ามาดูมาชมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีวิจารณญาณและสติอ่ะคุณว่าจริงไหมข้อนี้ช้อยนี้ใช่ไหม เสร็จแล้ววันนี้นี่เป็นวันอะไรวันพุธแล้ววันเวลาไวจริงๆ แป๊บเดียวเมื่อกี้กำลังอ่าลอตเตอรี่ออกใช่ไหม ลอตเตอรี่ออกวันอะไรนะ วันศุกร์หรือวันเสาร์หรือเอาวันอาทิตย์นะลอตเตอรี่ออกวันอาทิตย์นะแป๊บเดียววันพุธละคุณผู้ชมไวจริงจังเพราะฉะนั้นจะไม่ให้คนเราแก่ได้ยังไงนะคะ แต่แก่ยังไงคะ ดิฉันไม่อยากจะพูดว่าแก่มีประสิทธิภาพเพราะว่าอะไรคำว่าประสิทธิภาพมันทำให้ไปด้อยค่าคนอื่นเขา เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ดิฉันเชื่อว่าต่อให้คุณน่ะ จะทำอะไรจะเป็นอะไร จะมีอาชีพอะไร คุณน่ะพยายามของคุณน่ะที่สุดแล้ว บางคน พยายามร้อยอาจจะได้แค่สิบ บางคน พยายามแค่ห้าสิบอาจจะได้ร้อย คุณเข้าใจไหม อ่ะมันไม่เหมือนกันทำไมถึงไม่ไม่เหมือนกันหนึ่งคนเราเกิดมาเนี่ย เขาเรียกว่า พื้นฐานพื้นเพมันมันต่างกันบางคนเกิดมาก็มีอะไร support เขาเรียกว่า เกิดมาก็ครบร้อยเกินร้อยนะมันก็ไปไกลแต่บางคนเกิดมาติดลบเงี้ยอ่ะกว่าจะคลามกว่าจะคลานคลืบคลานมาอยู่ที่ศูนย์อยู่ที่หนึ่ง หายใจนี่เฮือกเฮือกแล้วนะ มองอะไรคะ ทุกวันมองแค่ว่าเราดีกว่าอดีตก็พอแล้วเราไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครและอีกอย่างนึงอย่างตัวฉันเองอะถึงแม้ว่าดิฉันอะ จะไม่ได้มีแบบว่า โอ้แบบว่าดูแบบ หน้าที่การงานหรูหราอะไรเหมือนคนอื่นเขาถามว่ายังไง อย่างน้อยอะ คนที่แบบไม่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 ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คอย support คนอื่นมา ก็ดีแล้วนะก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดนะเพราะว่า บางครั้งอ่ะ แล้วดิฉันก็พูดตรงนี้เลยนะ เตือนสติของทุกคน ถ้าคุณ support ใครหรือให้ใครนะ คุณอย่าหวังว่าคุณจะได้รับในสิ่งไหนตอบแทน แค่เขาอ่ะ ไม่อะไรคุณอ่ะ นะไม่ให้ร้ายไม่อะไรคุณอ่ะก็พอแล้ว นะ แต่บางครั้งอ่ะ ถึงแม้คุณจะรู้อ่ะ คนอื่นยังไงอ่ะ ถ้ามันจุกอยู่ที่คอหอยคุณอ่ะ คุณก็พูดไม่ได้หรอก คุณเชื่อดิฉัน เพราะฉะนั้นอยู่กับเรา อยู่กับชีวิตของเรา แล้วให้สิ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นครู เป็นบทเรียนว่า โอเค มันเป็นอย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อ่ะ ต่อไปเราก็จะไม่เป็นแบบนี้ ต่อให้เราสูญเสีย เราก็จะไม่เสียใจ อ่ะ เราไปต่อ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันคำนวณสูตรหลักหน่วยล่างเนี่ยไปตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์หกสาม และ ศูนย์เก้า ใช่ไหม ซึ่งบางครั้งเนี่ยสังเกตว่าเขาจะมาที่สองหลัก บางครั้งเขาก็มาหลักเดียวนะ ถ้าใครงวดที่แล้วเนี่ยนำสูตรนี้ไปจับคู่เซตกับสูตรคำนวณของปักหลักสิบล่างระยะยาวเก่า คุณก็จะได้คู่ชุดพอดีคือ สามหนึ่ง ใช่ไหม แต่สูตรนี้คุณจดสูตรนะ หลักร้อยบวกหลักสิบบน บวกสองคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่ง ถามว่าทำไมถึงไม่ย้อนอดีตให้รับชมคะ เพื่อนๆสามารถไปดูคลิปวิดีโอของงวดก่อนๆได้ ซึ่งดิฉันก็จะมีเวลาในการคำนวณคิดค้นหาสูตรใหม่ๆมาฝาก อันนี้เป็นที่เข้าใจ ห้าบวกสองได้เจ็ดนะ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง ใส่สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะ โอ้ยบางคนบางบางวันแต่ละวันทำอะไรนั่งคิดแต่หวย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 คะไม่ทำอย่างอื่นอย่างไรเลยคะ ถ้าไม่ทำแล้วจะเอาอะไรกินล่ะคะ นะ เออ ก็มาให้เพียงแค่ประปราย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย ดิฉันไม่ได้ให้เยอะนะ ความจริงแล้วเนี่ย การอัดคลิปวิดีโอเนี่ย คลิปนึงอ่ะ สามสี่ นาที สองสาม นาที ถามว่าดิฉันอัดทั้งวันน่ะ ถ้าดิฉันใช้เสียสละเวลาทั้งวันน่ะ ได้เป็นหลายร้อยคลิป แล้วดิฉันก็มาทยอยลงก็ได้นะ อันนี้เป็นที่เข้าใจ <laughs> อ่ะ แต่ว่าเวลาลงคลิป เขาไม่ใช่ว่าจะลงอย่างติดๆกัน เออ เอาเมื่อก่อนนะ ไลฟ์มาราธอนนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนนี้คนเรามันผ่านมามันก็มีสติขึ้นนะ <laughs> อะตอนนั้นกำลังคุยสนุกไง เอาบังเอิญดิฉันไลฟ์แล้วคุณมาคอมเมนต์อย่างเงี้ย คุณมาคอมเมนต์คุยเงี้ย สนุกสนานเงี้ย ดิฉันก็มีความสุขในการไลฟ์ทั้งวันเลย เออ นะ โดยไม่ ไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่เหน็ดเหนื่อยยังไม่พอนะคุณผู้ชม ดิฉันจะบอกให้ตอนนั้นอะ เสียงไม่แหบด้วยนะ เสียงไม่แหบด้วย เออ แปลกจริงๆนะ แล้วเสียงเนี่ยไม่มี ไม่มีการแบบแผ่วเลยนะ เออ นะ กล่องเสียงนี่ดีมากนะ อ่ะ แคปเจอร์นะคะ ไม่อาจทราบได้ว่าสมการจะเดินหรือไม่ อ่ะ จดสูตรอีกครั้งหนึ่ง หลักร้อยบวกหลักสิบบนบวกสองคงที่เท่ากับ x บวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ได้ดูตำแหน่งของหลัก สิบล่างอ่ะดิฉันจะเอามาให้คุณดู คุณก็สามารถไปจับคู่เซตได้นะซึ่งอันนี้คือหลักสิบล่างนะ อันนี้คือหลักสิบล่างเก่านะคะ สิบ ล่าง เก่านะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่อะไรคุณผู้ชม หนึ่ง คืออะไรรู้ไหม หนึ่งคือ ตอนเย็นก็ไปไป ถอนหญ้าไปอะไรเงี้ยมือก็ดำ แล้วสองก็คือว่า เดี๋ยวนี้ เศรษฐกิจมันมันเป็นอะไรแปลกๆนะ มันไม่มีความสัมพันธ์กัน ดิฉันจะพูดตรงนี้ก่อน อันนี้ดิฉันแช่ให้คุณนะอันนี้หลักสิบล่างอันนี้หลักหน่วยล่างนะ มันไม่มีความสัมพันธ์กัน สังเกตว่า รายรับ สังเกตว่า ไม่ใช่ว่ารายรับรายรับอะไรของเราหรืออะไรนะ เรามองโดยรวมว่า บรรทัดฐานของ เงินเดือน แรงงานขั้นต่ำ กับ ค่าครองชีพ มันไม่สัมพันธ์กัน เช่น ค่าแรงขั้นต่ำ อ่ะเดี๋ยวนี้ปรับเป็นเท่าไหร่ละสี่ร้อยกว่าบาทห้าร้อยนะประมาณนั้น แต่ค่าข้าวเนี่ย ปาเข้าไปละอย่างต่ำในจานละห้าหกสิบละ ในนี้ห้าสิบก็ไม่เจอหกสิบเจ็ดสิบละ นะ กินน้ำเข้าไปอีกน้ำปั่นน้ำ ชาเขียวนะแก้วละร้อยอืม ไอ้กินถูกๆหน่อยอ่ะแก้วละสามสิบอ่ะปั่นแล้วหน่อยแก้วละสามสิบห้าอันนี้ข้างถนน อ่ะบางบางคนเนี่ยข้างถนนก็ขายแพงหกสิบ อย่างเงี้ยเจ็ดสิบเนี่ยแก้วนึงนะคุณผู้ชมในกรุงเทพอ่ะ คุณคิดว่าโอ้โหกินมื้อนึงคุณไปละสองร้อยแล้วคุณเหลืออยู่สองร้อยกว่าบาท อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูนะ มันไม่ balance เสร็จแล้วในแต่ละวันเนี่ยคุณจะมีค่าเขาเรียกว่าค่าเขาเรียกว่าค่าอะไร ค่าใช้จ่ายคงที่ที่คุณจะต้องจ่าย หนึ่งก็คือค่าเดินทางสองก็คือค่าน้ำค่าไฟ ค่าคงที่ตรงนี้เนี่ย เขาเรียกว่าค่าครองชีพ ค่าคงที่ตรงนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเสียอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะผ่อนหรือไม่ผ่อนคุณต้องเสียต่างหาก สมมติว่าบอกว่าโอ๊ยฉันไม่มีภาระอะไรอย่างนี้ฉันเนี่ย พูดไม่ถูกนะ ฉันไม่มีภาระอะไรไม่ใช่ ฉันไม่มีภาระอะไรบ้านฉันก็ไม่ได้ผ่อนรถฉันก็ไม่ได้ผ่อนก็หมดอะไร อะไรก็ไม่ได้ผ่อนสักอย่าง มีค่าใช้จ่ายคงที่ค่าน้ำค่าไฟ และค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน นะ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่า Wi-Fi เนี่ยคือปัจจัยที่แบบว่าต้องจ่ายคงที่อะ แล้วคุณดูว่า base การรายรับกับ base รายจ่ายอะมันไม่สัมพันธ์กันในโลกสมัยนี้นะ อันนี้เราไม่ได้รู้นะว่ารายรับใครเท่าไหร่อย่างไร หรือรายจ่ายใครเท่าไหร่อย่างไร และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สังเกตดูค่าน้ำมันกับเงินกับค่าทอง ปกติแล้วเนี่ยทองขึ้นน้ำมันลง ทองลงน้ำมันขึ้น แต่ระยะหลังเนี่ยจะสวนทางกันน้อยมาก โดยสังเกต ช่วงหลังๆเนี่ยทองกับน้ำมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกนะ เป็นอะไรที่แปลก บางทีเนี่ยในช่วงชีวิตของดิฉัน ช่วงชีวิตของคุณเนี่ย เราอาจจะเจอทองราคาหลักแสนก็ได้ บาทละแสนก็เป็นไปได้ ดิฉันคิดว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าสมัยดิฉันเป็นเด็กใช่ไหม ดิฉันเรียนหนังสือ ดิฉันใส่ทองเท่าหนวดกุ้งนะ เส้นละสลึงหรือครึ่งสลึงเนี่ยแหละ ดิฉันใส่อะตอนนั้นอะ แล้วมีจี้พระเล็กๆ จี้พระหลวงพ่อเกษมเขมโกะ สมัยก่อนนะ พันกว่าบาท น่าจะสลึง น่าจะ น่าจะหนึ่งสลึง เพราะว่าสี่สลึงเป็นหนึ่งบาทใช่ไหม สิบ เอ่อ สามสิบปีที่แล้วนี่มันอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้มัน สี่หมื่น กว่า มันขึ้นมาจะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สมมติดิฉันคิดง่ายๆอ่ะ ดิฉันตอนนี้ดิฉันอายุเท่านี้ ดิฉันบวกไปอีก ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีไปหน้าเนี่ย ยี่สิบ ปีไปหน้าเนี่ย เป็นไปได้นะ มันจะถึง หนึ่งแสน มันอาจจะมากกว่านั้น เพราะว่าเราจาก สี่พัน มากลายเป็น สี่หมื่น ยังเป็นไปได้ ถ้าคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนะ เป็น สี่แสน เหรอ มากไปอาหารสองซะ เหลือบาทละ สองแสน possible นะ ยี่สิบ ปี ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีข้างหน้า ในความคิดของดิฉันนะ ถ้าคุณอยู่อายุเท่าดิฉันแล้วจนถึงวันนั้น เดี๋ยวเรามาคุยกัน ถ้าดิฉันมีความจำที่ไม่เสื่อม อ่า แคปเจอร์นะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ